วันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาฉีดวัคซีนที่อนามัยนะคะ
สิบสาม สิบสาม หก หกสิบ สิบสาม
วัคซีนตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ
ติดสติ๊กเกอร์ดู
ซีโนฟาร์ม
ก่อนนะ
ใช่เหรอ
สามหก
ไม่รู้นะเข็มแรกนะเขาบอกว่าเข็มของซีโนแวคอะไรของเขา
เหรอ
ค่ะความดันว่างไปเลยนะจ๊ะ
เอ้า
เพราะว่าสองคนได้มาก่อนค่ะตามรันคิวอะไรจ๊ะ ที่รักเป็นอะไร ที่รักไปนู่นเลยข้างหลังเลยค่ะไปข้างหลังเลยค่ะความดันขึ้นไปข้างหลังเลยค่ะความดันขึ้นไปด้านหลังนะจ๊ะ ความดันขึ้นไปด้านหลังเลยจ้า
เจ๊วัคซีนตัวนี้ชื่ออะไรคะ ไม่ตอบ ไม่ตอบ
ไปให้เขาสิคะ เอาไปให้เขาสิคะ
อ้าว
น้ำหนักเท่าไหร่
จำไม่ได้แล้วไม่ได้วัดนานแล้วๆประมาณหกสิบแล้วมั้ง
เอาคร่าว
อุ้ยแต่หนูชอบ
อย่าพูดเดี๋ยวความดันขึ้น เดี๋ยวไปนั่งหลัง สามห้าจุดเจ็ดเลย ได้งานแล้ว
ไม่ไปอยู่ ค่ะ หนูหนูชอบเป็นตะคริวอ่ะ
พูดเดี๋ยว
ตื่นเต้นอ่ะ
เชียว
เชียวเชียว
เฮ้ย หนึ่งสามแปด แปดศูนย์เก้าหนึ่ง
น้ำหนักเท่าไหร่ แล้ววัคซีนตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ซีโนแวค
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 แล้วไปไหนต่อเนี่ย
วัดความดันเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ซักประวัติต่อค่ะ